ลุงมาตินงั้นผมไปแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นศึกสุดท้ายแล้ว ผมจะต้องปราบปีศาจออกจากหมู่บ้านนี้ไปให้ได้ ก็สู้ๆแล้วกันนะ ก็ขอให้กลับมาด้วยความปลอดภัยแล้วกันนะ ใครมา ใครมาเปิดประตูเล่นอีกแล้วเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ลุงใช่ไหม เฮ้ย ไป เอ้า ใครยิงอะไรเนี่ย เอ้า ไอ้นี่ก็ลันลาจังเลย
อย่ามาเหยียบร้านฉันสิเจ้าหนู
วันนี้
ไม่สนฮะผมไม่ใช่เอก
อะไรวะน่า
อุ้ย
โอ้ยนายก็อยู่เฉยๆหน่อยได้ไหม
วันนี้ผมจะ
เอะอะวิ่งอย่างเดียวเนี่ย
อุ่นกระป๋องยังแกจะไม่เข้าใจอะไร หมูอย่างเราต้องวิ่ง
อยากลองไหม
เออาตั้งแต่เช้าเลย
อยากลองสักนัดไหม
ยิ้มให้เรา
เออสวัสดีครับโอ้
ครับ
ร้านใหม่สวยนะครับตั้งแต่ผมปล่อยให้คุณเช่าเนี่ย
พวกคุณมีสนใจแล้วครับพอดีพวกเรามีอาวุธสำหรับมีกรอบสำหรับการรบเพียบเลยพวกเราขายอาวุธครับ
เออกำลังจะไปรบพอดีผมขอซื้อนะครับยกชุดเลยพร้อมอาวุธ
งั้นก็ต้องใช้ทอง64ชุดนะครับไม่ใช่
เท่าไหร่ละ
ทอง 3ชุดนะครับ
โอ้
64ชุด แพงจังไม่มีตังค์ซื้อหรอก
สามชุดโอเค
นี่ครับโอเคงั้นพวกคุณเชิญอยู่กันไปกันได้ตามใจชอบเลยครับ
โอ้งั้นผมขอเอา ชุดเดียวก็พอมั้งแอปเปิล
แบ่งด้วย
ดาบกับหน้าไม้เดี๋ยวนี้
เออว่ะ ยังไม่ได้ซื้อดาบเลย
ไม่มีทองปกติหรอ
เออ เดี๋ยวซื้อดาบด้วย
ไม่มีปก
โอ้มีโทเทมด้วย
ไม่มีทองปกติ เป็นโทเทมลูกผู้หญิงโปครับ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วครับคุณพ่อค้าเฮ้
เอา
คุณผู้ค้า
มันเป็นรูปมันเป็นเมียผมตั้งแต่ตายไปผมก็เอามาทำเอามาปั๊มเป็นโทเทมนี่แหละครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ แย่แล้วไม่กล้าใช้ละเออ พ่อค้าครับมีโล่ไหมครับ
อะไรนะครับ
โล่ป้องกันครับ
โล่ เหมือนผมจะไม่ได้เอามาขายนะลองหาดูเผื่อผม
โอ้ย
มีดาบขายไหมครับ มีดาบ มีแอปเปิลทองขายไหม อยาก
อยากได้เดี๋ยวผมเอาไปครับพอดีเหมือนในนี้เรายังไม่ครบเซตเท่าไหร่
เอาหัวโล่หน่อย ราคาแพงไม่มีโล่เหรอ
โล่เหรอ นี่ครับ
ว้าวตะกี้ว่าโอ้ยโอ้ยเยอะเกินแล้วครับ
ไปเอามาจากไหนวะน่ะ
โอ้ย
ผมรวยครับ
สงสัยมีกระเป๋าโดเรมอน
นี่ครับ พอดีร่างกายผมเป็นหลุมดำครับ
ลองดำ
อันนี้ครับดาบข้างหน้า
ขอแล้ว
ขอเป็นปกติได้ไหมอ่ะ ขอธนูปกติหน่อยดิ
ธนูเหรอ
ใช่ใช่ใช่ปกติ
อยู่ในกล่องแล้วครับ นี่
ใช้หน้าไม้ไม่เป็นอ่ะ
อยู่ในกล่องไงฉันก็บอกอยู่จะซื้อเหมาไว้แล้วเอาเลย
ขอหน่อย
โทเทมมี
ไม้
เอ้ามีสิทำไมจะไม่มีใครเอาไปหมดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมมีเหลืออยู่นะ
เอ๊ะเหรอโอเค
เออว่าแต่พวกคุณจะไปไหนกันเหรอ
ไป มันก็พูดยากอ่ะ เป็นความลับโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
ใครเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยเล่นอะไรของนายอ่ะ
เออนี่ว่าแต่พวกคุณจะไปไหนกันเหรอเห็นบอกว่าจะไปรบอ่ะ
ก็ใช่ไงจะไปลบด้วยพอดีเขียนไว้เยอะหน่อยก็เลยจะไปลบออกไม่ใช่จะไปลบแบบสู้ไง
ไป
อ๋อ
มุกไม่หาพาเพื่อนเที่ยว
อ๋ออย่าบอกว่า น่าจะไปสู้กับราชาปีศาจกากอยอ่ะ
เฮ้ยนายรู้ได้ไง
ไม่ใช่
แปลกๆนะเนี่ย
อ๋อพอดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ Lucifer ปากกากอยอะไรล่ะ
เอาเหรอ
อ๋ออ๋อโทษทีพอดีฉันไปรบมาหลายที่น่ะก็คือลูซิเฟอร์
เอ๊ะ
อืมฉันว่านะเขาบอกว่าเป็นปีศาจที่ปกครองเมืองนี้มานานมากแล้วนะ
ก็ใช่ไงเนี่ยพวกเราถึงจะ
เนี่ยโห
อ้าว
ไปปราบกันเนี่ย
แต่มันอันตรายนะ
ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ตายหรอก
ช่างเถอะ ผมฝึกมาหลายขนาดนี้ฝึกมานานขนาดนี้ต้องรอดอยู่แล้วครับ
ฝึกมาหลายขนาดนี้
เอองั้นก็ขอ เออ
หลายปีขนาดนี้ครับตัวผิด
เป็นโรค เป็นโรคมีชีวิตให้ฉันด้วยแล้วกันนะแบบว่าปกป้องให้หน่อย
เออ ก็ ขอโชคดี พวกนาย
ไอ้นี่มันก็วิ่งจังเลยนะ
โอเค ผมไปแล้ว
ยิงซะนะ
บ๊ายบาย
นี่ สักหน่อยดีไหมวะเนี่ย
ขอให้กลับมาหมู่บ้านนี้ได้อีกสักครั้งอย่าลืมเอาโทเทมนะครับ
เพื่อนของพวกคุณนี่สมาธิสั้นจังเลยนะเนี่ย
เออเขาก็เป็นแบบนี้ตลอดนะครับสมาธิสั้นจังเขาเถอะมีใครอยากเอาโทเทมอีกไหม
อ๋อ ผมมีอยู่นะครับ
ดาบพร้อม
เนี่ยในกล่องมีหนึ่งอัน
อันนี้ผมให้เผื่อไป
อุ้ย มันเยอะเกินไปไหมเนี่ย
อันนี้ให้นี่ด้วย
โอเคผมขอหนึ่งแล้วกัน
ว้าวขอบคุณมากครับ แต่ก็น่ากลัวแปลกๆเนี่ยช่างเถอะอุ้ยปีกผมขอ
ปีกผมไม่เอาอ่ะ
อยากได้ผู้ครับมีผู้อยู่ผู้เอาไปหล่อนครับ
อุ้ย
เอา
หายากแล้วครับผู้ เพิ่งประดิษฐ์ได้ โอ้
เดี๋ยวผมเอาให้แล้วมีไม่กี่อันเอง
โอเคครับ
เราจะรอดไหมนะ
จุดพลุอำลาหมู่บ้านขอให้เรากลับมาได้เถอะ
มีโอกาสรอดประมาณ1%นั่นแหละ
ไม่มันคือ40%ต่างหากล่ะ
1%นะ
เออน่าจะแค่ 1% ก็เรื่องของนาย
เราพาปีศาจ ของนั้นเลยเหรอ จริงงั้นเหรอ
หาประตูก่อน
ราชาปีศาจไม่น่าโหดหรอก
ไม่น่าโหดหรอก
เราฝึกมาขนาดนี้ใช่
ได้ข่าวว่า แกสลบไปเลยนะ
ราชาปีศาจเหรอ
ราชาปีศาจยังไม่เคยเห็นตัวเลยนะ เจอแต่ลูกน้องมั่นอะ
ใช เฮ้ยทำไมดินแถวนี้มันแปลกๆนะ เดี๋ยวฉันขอใช้ปีกเลยละกันที่ซื้อมาเมื่อกี้
โอเคเดินทางแล้วเดินทางแล้วได้แล้วได้แล้ว
ทางไหนอะ
ได้โอเค เอ้ยโอ้ยเร็วโอ้ยเร็วเร็วเร็วเว้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้
ไหวได้
ผู้อันตรายมากมันสามารถแตกใส่ตัวเองได้ด้วยผู้มุก
ใช้อยู่นั่นละ
ผู้ให้ประดิษฐ์แย่มาก โอ้ใช้ผม
บอกตรงๆนะ
นี่ไงเจอประตูแล้ว
ใช้โอกาสรอดได้โคตรค่อยน้อยเลยอะแบบโคตรน้อยแต่ว่านั่นแหละ
ผมจะตายเพราะผู้ไทยประดิษฐ์
น่าสงสารจังเลยนะ
เวลา เวลาบินแล้วมันแตกใส่ตัวเองด้วยโอ้ เข้าประดิษฐ์ยังไงเนี่ย
น่าสมเพชมาก
อีเดี๋ยวฉันก็ยิงตายตรงนี้แหละ เนี่ยยิงแบบนี้อ่ะ
อะไร
ล่าลอยเหาะ
น่ากลัวจัง
เฮ้ย
เหมือนพวกนั้นรีบฮะ
นายเห็นไหม
หุ่นกระป๋องช้าจริงๆเลย
จริง
สักทีดีไหมนะ
กลัวอะไรเมื่อแค่ปีศาจไม่น้อย
เฮ้ย
อุ้ย
ไหน
เฮ้ยปีศาจ
ว้าว
แปลกๆนะใช่เหรอใช่ปีศาจเหรอไอ้แก
นี่พวกแกเป็นใครเนี่ย
พวกเราคือนักล่าไงล่ะที่จะมาฆ่าแก ให้เจ้าราชาปีศาจแย่ๆ
เดชาอย่างห้าว
อยากฆ่าฉันเหรอ เข้ามาสิ
เฮ้ย
นี่
ออกไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
นี่
ไม่ไหวละจะตาย
อยู่นี่
ออกไปอุ้ยแกคือราชาปีศาจโสโครกนั่นเหรอ
บังอาจมาว่าฉันโดน
โอ้ยเอ้ย
แกไอ้ Lucifer ไอ้ตัวทำให้พ่อแม่ฉันตาย
นายรู้ใช่ไหมนี่ไอ้เลวไอ้เลวซ้ำ
ไอ้ชั่วไอ้ชาชั่วไอ้ชาชั่วไอ้ชั่ว
ทำลายหมู่บ้านไอ้ชั่ว ไอ้เลว ย่า เอ้ยย่า โอ้ย ย่าโอ้ยฉันติดพิษใครก็ไม่รู้ เอ้
โอ้ย
ย
เอ้ยหุ่นเหล็ก
แกฆ่าพ่อแม่ฉันเดี๋ยวเถอะ
นี่เลยเหรอ นี่
โอ๊ย
นี่
ไม่กินหรอก
นี่
ไม่ตีทำไมตียาก
ไอ้แก ไอ้แก ออกไป ไอ้เล
นี่แน่นี่
เมื่อกี้คอมดำเมื่อกี้คอมดำ ผมแป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้คอมดำอยู่ในจอก็ดับเลย
โอ๊ย โอ๊ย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 
ยังบ่อยอ่ะ
นี่ นี่
โอ๊ยทำไมมันยิงยากจัง
นี่นี่
ฉันยังไม่เก่งทะลุเท่าไหร่เลย
นี่ โอ้ย โดนธนูใครก็ไม่รู้ยิงจะตายแล้ว ไอ้
อ่ะ
ตายแล้วไอ้ เร็ว
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เอ้ย เอ้ย มา
โอ้โอ้ย
ตายเลย
มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
อี
อุ้ย
เออ
อะไรไม่รู้แต่ตีไปก่อน
อืม
ไอ้เร็ว
ใจ
โอ้ย
ใครตายอ่ะ
โอ้ย
ใครชั่ว
เอ้ ยเอ้ยด้วยแล้วไอ้ลูซิเฟอร์
ใครชั่วกันเอ่ย
ไอ้ลูซิเฟอร์
โอ้ตอนลุก
ลุมเลยเอาให้ตาย
ลงมันพลังแห่งมิตรภาพถึงแม้จะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นมิตรภาพแหละ
มิตรภาพแหละมั้ง
มั้ง
เนี่ยพลังมิตรภาพตายแล้ว
มิตรภาพแหละมิตรภาพมิตรภาพโอ้ยมิตรภาพ
โอ้ยนายชอบบังอ่ะ
เอ้
เรายิงธนูไม่ถูกอะเนี่ย ตีไม่โดนฮะ
ถ้าผมไม่บังก็ได้อะ ผมไม่บังแล้วผมวิ่งหนีละ
ไม่อายุ
ลบ
ยิงแบบนี้นะ นี่ลูซิเฟอร์เหรอ เออ
มาสิ
เป็นลูซิเฟอร์แล้วมันเก่งเจ๋งเหรอ
เก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋งเหรอ
เจ้าเองอะเก่งเจ๋งเหรอ
เก่งเจ๋งเหรอ เก่งเจ๋งเหรอ
เก่งเจ๋ง
เก่งเหรอเก่งเหรอ
เก่งเจ๋งนะเหรอ ฮะไอ
เก่งกว่าแกแหละ
หัว skeleton ดำ
ไอ้เร็ว ไอ้มันกินยาอะไรอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วจะตาย
มึงอาจกินแอปเปิลต่อหน้าเหรอฮะ
อี
ฮะมากเกินไปแล้วเว้ยมากเกินไปแล้วมากเกินไปแล้ว
เข้ามาเลย
โอ้ย
มันกำเริบเสือสามากเกินไปแล้ว
โดนยิงธนูใส่โอ้ย
รับรองได้เลยว่าแม่นมาก
เอ๊ะ โอ้ยโดนผลักรัว
โอ้กันได้เลยว่าแม่นมากขนาดไหน
นี่
โอ้ยโอ้ยโดนเพื่อนด้วยโดนเพื่อนด้วย
ๆอืม
ผมก็โดนคาถาใครก็ไม่รู้ตี
ช่วยด้วยลูกธนูจะหมด
โอ้โนอยู่
อ้อยอ้อย
ตายเลยโอ้ยโดนตี ผมที่ ลูกธนูนี่นะครับโอ้ยลูกธนูก็ไม่มี
มั่วแล้วนี่แน่ ตีเลย บังอาจฆ่าพ่อแม่ฉันฉันจะฆ่าแก
นี่
เพื่อล้างแค้นให้กับพ่อแม่ของฉัน
นี่ นี่
นี่แน่
ใครสนล่ะ
นี่
แล้วไงล่ะฉันไม่กลัวหรอก
นี่
อืม
นี่
ว่าก็เข้า
นี่แหละคือสาเหตุ
มา
ที่ฉันเรียนเวทมนต์มาทั้งหมด3 สัปดาห์
ตายแล้ว
เพื่อที่จะฆ่าแกเพื่อล้าง
แก้แค้นเพื่อแก้แค้นสินะ
โอ้ว้าว
แล้วแกฆ่าพ่อแม่ฉันทำไมล่ะ
เพื่อแก้แค้น
ไอหุ่นเหล็ก
เพื่อแก้แค้นให้แกคนที่ตายไป ตัวจะฆ่าแก
ฉันไม่มีความแค้นแต่ว่าก็นั่นแหละ
อะไรของไอ้หนูนี่นะ
ไม่มีความแค้นเลย
ไอ้หนูนี่มันบ้าแล้ว
ไม่มีความแค้นของใครเลยแต่ว่านั่นแหละเออธรรมชาติวะ เออหนูรักโลกแล้วกัน
หนูรักโลกอะไร
โอ้ย
โอ้ย
ยังไม่รู้ว่าแกผิดอะไรฉันแต่ว่านั่นแหละแกผิดกับเพื่อนฉัน
เอ้ หนู นายมีแอปเปิลกินหรือเปล่า
มี
โอ้ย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 โอ้
เยอะเลย มีอยู่สาม
อะไรทำไมสลบง่ายจัง
ยโอ้ยโอ้ย เอามันให้ตายเอามันให้ตาย
ไอ้ยี่
เออเป้าหมายของเราคือการฆ่า
คนแกเลยจังเลยไอ้เลว
มัน หนีไม่เข้ามันหนีไม่เข้า
ไอ้เลว
ก็
ไอ้เลว
แกก็เอินไปกันนี่
ไอ้เลวไอ้เลว
เอามันแน่อยู่แล้ว
ไอ้เลวไอ้เลว
โดนตีใครไม่โดนตีใครไม่โดนเลย
ไอ้เลว ไอ้เลว
มันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เลว
แต่ตอนนี้ฉันควบคุมทิศทางไม่ถูก
ไม่เห็นใครเลย โอ้ย
ตายฮะ
โดนงูนะ ไอ้เลว
ไม่เจ็บไม่จำด้วยไม่เจ็บไม่จำ
เดชาขอแอปเปิลทองด่วนเลย
โอ้ยโอ้โทษที
ฉันว่าฉันจัดการเองดีกว่านายถอยไปฉันไม่อยากให้นายตายฉันไม่อยากเห็นคนอื่นตาย หลบไป นั่นมัน ไม่ไหวแล้วนะ มาดิ เหลือนายกับฉันละ
เข้ามาสิ
เออ
นี่
ไม่โดนเว้ย เฮ้ยทำไมฉันตี นี่ โอ้ย
อ่า
ฮ่าฮ่าอืมอืมอืม อืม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 
อืมอืม
อืม อืมอืมอะไรอืมอะไรอืม
อืม อืมอะไรแกแหละเริ่มก่อน
เจ๊นั่นแหละเริ่มก่อน
จนมุมแล้วสิ
ออกไป ฉันจะเอาต้นไม้ทิ่มแก
มันหลบอยู่ตรงนั้นครับพี่เคนเขามันก็เหนื่อยเหมือนเรา แกออกไปก่อน
ไง
ต้นไม้ต้นนี้ แหลมยิ่งนัก
กับพวกแกเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต้นไม้ต้นนี้แหลมยิ่งนัก น่าจะไปแทงแกได้นะ
ถ้ามั่นใจก็เข้ามา
ที่
นายหนูจิ๋วหลบไปก่อน
รวบรวมพลังเหล็กไว้ที่แขนข้างขวาของข้า แล้ว กำจัดศัตรูด้วยความแค้นของพ่อแม่ของข้าตีเดเอา โอ้ ตายเพราะต้นไม้
มันตายแล้วสินะ
โอ้ย
สรุปแล้วคือต้นไม้เป็น
พี่มึนหัว
คนฆ่าปีศาจใช่ไหมครับ
อย่าลืมหามพี่กลับบ้านด้วยนะรู้สึกมึนหัวชะมัดญาติเลย
เออ สวัสดีครับ เอ้าพี่เคนเขายังไม่ตื่นอีก
บัตรของคุณเกิดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ค่ะกรุณาฟื้นด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ไม่พอเป็นแรง
เอ้ยที่สุดเขาก็ตื่นแล้ว
ฮะ โอ้ยโอ้นี่พี่มาอยู่นี่ได้ไงนี่
อ๋อพี่เคนสลบไปครับเอ้ยนี่นายไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เกน้ำมันหมดอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละเกน้ำมันหมดแบบ
เฮ้ยลุง
เอ้ยเดี๋ยวครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะผมรู้ว่าผมสามารถฆ่ามันได้แล้วแล้วจิ๋วๆแบตผมมันก็หมดไปแล้วมันก็ดับไปเฉยๆเลยเนี่ย
เอ่อ นี่ผมเอาของมาฝากเต็มเลยนะครับ ตอนพี่สลบ <coughs> เนี่ยอันเนี้ย
แล้วมันผ่านไปกี่วันแล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ยผ่านมาเกือบ1
เดชาของพี่เต็ม
เดือนได้แล้ว
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วก็นายตายแล้วสิเนี่ย
นี่เจ้าหุ่นยนต์
จบรอ
นายเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ใครอะ
<coughs> เอาใครเนี่ยไอ้พ่อค้านายเข้ามาได้ยังไง
ใครวะ
ไม่ฉันมีของจะให้น่ะพอดีมันเป็นสมบัติที่
ที่
ใครสักคนให้เอาไว้น่ะเดี๋ยวนายลองเปิดเอาดูแล้วกันนะเคนอิจิ
ยิงแกตายแน่
หมายถึงฉันเหรอ ทุกคนเขาส่งให้ฉัน
ใช่แล้ว
เอาแล้วนายจะเก็บทำไมเนี่ยมันไม่ใช่ของนายนะ
จดหมายรักหรือเปล่า จดหมายรักหรือเปล่า
ฮะ จดหมายรักจะให้พี่ไปรักใคร
ก็คนขายเนี่ยนะครับ
ไม่อะ
ที่เขาแอบเข้าบ้าน
มันเป็นหนังสือเมื่อหลายปีที่แล้วตอนที่แม่เธอโดนปีศาจ Lucifer ฆ่าตายน่ะ
เอ๊ะ
หนังสือเหรอ
ก่อนที่เขาจะตายเขาได้เขียนอันนี้ไว้
งั้นฉันขอไป เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ ออกไปหาข้างนอก
ฉันออกก็ได
ขอปลูกต้นไม้
้ งั้นถ้าฉันอ่านอะไรนายห้ามแอบฟังนะ ไอคนยิงแห่งปี
โอเคนะก็มาบ้านฉันได้ฉันอยาก สอนรู้จักเด็ก
งั้นฉันขอไปบ้านนายเพราะฉันก็อยากไปบ้านนายเหมือนกันอ้าวฉันตีเกาะไข่พังเมื่อกี้
ไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่ตัวนี้ จนเก่งจะถามกันแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังนะ มาฟังกัน ไหนดูสิ ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ทำไมมันเขียนไม่ได้อะ ทำไมเปิดไม่ได้
ผมลองเปิดนะครับ
อ้าว สรุปนี่ ฉันไม่อยากถามแฮะ กลัวมันเป็นเรื่องส่วนตัวของนายอะ
อะไร
อย่าบอกว่าพ่อแม่นาย จากไปแล้วเหรอ
ตายแล้วตายหาไปนานแล้ว
ไอ้นายพูดดีๆสิ เอ้ย
นั่นแหละ
นี่ยิงเลยอ่ะ
งั้น
แต่ว่าก็อยู่คนที่ทิ้งฉันไปด้วย ต้องมาไป
แสดงว่านายก็
โอ้
ไม่มีพ่อแม่มาตั้งแต่ ตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วฉันก็ไม่รู้หรอก ฉันก็ลืมเหมือนกันอ่ะ
ตอน ที่ฉันเจอนาย พ่อแม่ฉันทิ้งไปแล้วหลายวันฉันก็อยู่นะ
อ๋อ
โอ้
แล้วนายก็ไม่มีอะไรท
เออ
อยู่ด้วย
เออตอนนั้นนายกลายเป็นหนูทอดเหรอ
ำน่าจะโดนพ่อมดแม่มดเสกอ่ะฉันอยากให้ทำฉันอยากหาวิธีให้นายกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมนะ
เออ
แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำมายังไง
เออ มันเป็นหมูตั้งแต่กำเนิดอะไม่ต้องเสกหรอกไม่ได้โดนสาปอะไรหรอก
ฮ่า ไงก็ ฉันว่าฉันจะต้องเดินทางต่อแล้วแหละ ลุง
ก็
ลุงมาร์ตินผมปราบอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมว่าผมจะต้องเดินตาม ไปทำให้ตัวเองแข็งแกร่งกว่าเดิมโดยการใช้ท่าที่4และท่าที่5 6 7 8 9 10 11 12แล้วแต่ น่าสนใจจะเดินทางไปกับเราไหมล่ะ
ดูนี่ฉันอะไรให้ด้วย
เพื่อนรัก
ดูดีแต่ว่าตกคอดกันมาเรื่องเสือลูก
อันนี้อะไรเหรอ
เก็บมาดูดิ
ฉันขอดูหน่อย
ตัว กินกัน
ด้วยความหวังดีมีเมตตา
โอ้เขาทิ้งพายที่ผมให้ โอ้ย
ผู้ ใจไม่ต่อการเห็นใจไม่อื่นไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่กับผู้ของเรา ว้าว เฮ้ยนายก็มีด้านดีนะเนี่ย
นายให้คะแนนฉันเท่า
How to be good person อันนี้นี่นายอ่านตลอดเลยเหรอเนี่ย
ใช่เป็นไงให้คะแนนฉันเท่าไหร่
ฉันว่านายก็ดีนะดีอยู่ถึงแม้จะแบบว่ากวนประสาทฉันไปบ้างก็เถอะ
ไม่ฉันไม่เคยกลัวแบบไป นายน่าจะมั่วแล้วล่ะ รู้จักคนผิดคนก็ ฉันเป็นคนดีมาตลอด
ตอนที่นายซ้อมในวันนั้นน่ะฉันก็รู้สึกเป็นห่วงนายแล้วทำไมนายถึงเดินกลับมาแบบเงียบๆอะ
เหรอ ฉันก็แค่หิวข้าว
ตอน ฉันก็นึกว่านายเป็นอะไรไป
ผมไปก่อนนะครับไม่อยากขัดขา
ฉันว่าฉันต้องเดินทางออกต่อไปแล้วล่ะ พวกนายจะมากับฉันไหมล่ะ ฉันจะไปตามหาธาตุอื่นๆต่อ
จะไม่เอา เออแล้วแต่นาย ไม่มีอะไรทำหรอกนะ
นายก็หัดปรับปรุงนิสัยตัวเองด้วยนะ เลิกหยิ่งได้แล้วเข้าสังคมบ้างแล้วอะไรอะ เดชา น้ำผึ้ง มาทำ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 เป็นหยิ่งบัดโด ที่แท้ ก็แอบ ฉันเห็นหนังสือลอยได้ ฉันว่าฉันไม่พูดดีกว่า มันอยู่ในความรู้สึกของนายนะ ไปแล้ว go to หมู่บ้านหมู่บ้านทางไหนวะ
แต่งเลยแต่งเลย
เดี๋ยวไปบอกลาครูนกฮูกก่อนเร็ว
ทางนี้
มาบอกลาครูนกฮูกก่อนเร็ว ตามมาตามมา ไอ้เจ้านั่นทำไมมันไม่มานะ
เรียกฮะ สงสัย กำลังกินน้ำผึ้งแล้วมั้ง
อะไรอีกอะเนี่ย
เอ๊ะ
เอ้า เดชาเก็บไป หนังสืออะ
อืม
น้องพึ่งน้องพึ่ง
อะไรเนี่ย
น้องพึ่งเป็นแบบ
สวัสดีครับครูนุกฮูก
อำเภออะไร
อ้าวครูนุกฮูก อ้าวครูนุกฮูกพูดไม่ได้
ฮันนี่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  ฮันนี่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 
ครับ
ฮันนี่ฮันนี่
ผมจะต้อง
เอ๊ะ
เป็นนักเวทอันดับหนึ่งให้ได้
นายหนูนายลองพูดกับครูสิทำไมครูพูดไม่ได้ จ้องตาอย่างเดียวเลย
ไหนอะ ครู
เนี่ย
ครู อะไรจ๊ะอ๋อพอดีครูง่วง เอา ใครทำอะไรเนี่ย เอาแล้วพวกเธอมาทำไมเนี่ยต้อง3คน ไม่เรียนกันเหรอจ๊ะ เอาไม่ใช่ว่าผมเรียนจบแล้วหรอกเหรอ อ๋อไอเรื่องนั้นมันก็ใช่จ้ะ แล้วพวกเธอจะไปไหนกันเห็นแต่งตัวกันสัก อันนี้เลย พวกเรากำลังจะไปตามหาท่าที่ 4 5 6 ผมจะไปอยู่ผมว่าผมจะไปตามหา ผมจะไปทำตามความฝันโดยการ ไปสู้ไปประจนภัยในโลกแห่งนี้ แล้วก็
กินก่อน
เลิกกินก่อน อ้าว เดชาใจเย็นก่อนสิ หัวรุนแรงไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็นั่นแหละครู ผมอาจจะไปสมัครเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ ผมจะอาจจะไปสมัครเป็นนักผจญภัย แล้วก็ทำ quest อะไรงี้ เพื่อหาตังเข้าตัวและกระเป๋าของตัวเอง พอดีพวกเรามีตั้งกันตั้ง3คน คิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่หรอก ก็ขอให้ทุกคน ขอให้ทั้ง3คนโชคดีแล้วกันนะ ก็ ถ้า มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับ โลกเวทมนต์นี่ก็สามารถ teleport กลับมาหาครูได้ทุกเมื่อเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะใส่ เดี๋ยวครูจะลง teleport ให้ทุกคนนะจ๊ะ จะได้สามารถ teleport ไปได้ทุกที่ เอาละจ้ะ Teleportation use keep of the three people อย่าตีกันสิ ครูเขาให้พรอยู่แป๊บนึง Three people ฟิว
ของ
มียัง มียัง เขาบอกว่ามียัง มีหรือยังจ๊ะครูให้ไปแล้วจ้ะ เดชาอ้าวไปไหนแล้ววะ เอาหายไปแล้ว เฮ้ย เอ้ย เรามี teleport จริงๆ พี่มีตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่นั่นแหละครูผมก็จะมาบอกลาครูแค่นี้แหละ เพราะว่าพวกผมจะต้องไปสมัครเป็นนักผจญภัยด้วย เผื่อจะได้หารายได้เสริม อ๋อ ก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะ ก็ถ้ามีเงินเยอะๆแล้วเนี่ย อย่าลืมซื้อของมาฝากครูด้วยนะ ครูรออยู่ โอเคครับ ไปเดชา ไอ้จิ๋วหนูพิษไปไหนเนี่ย
หิว กินแต่น้องอิงนายอยากตกนายเหรอหยุดกินก่อน
ไปพวกเรา ไปหาเป็นสมัครเป็นพนักผจญภัยกันเถอะเนี่ยมันพูดถูกไหมเดชา พี่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักผจญภัยเขาเนี่ยเขาต้องอยู่กันอย่างน้อยกี่คนเหรอ
อย่างน้อย3
ตีหนึ่งอ่ะ
ถึง 5 คน
งั้นเราก็มี3คน งั้นเราก็สมัครได้ เยี่ยม
ไปเลยสมัครเลย
ไป go to ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
อ้าว นายเลิกกินก่อนอยากเป็นเบาหวานตายเลยไงเฮ้ย
<laughs> พวกนายที่ทะเลาะกัน ไม่ใช่ว่าเป็นแอบไปแอบแซบกันนะ
อ้าวผมนึกว่าพี่เคนแอบแซบกับพี่จิ๋วแล้ว
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ไอเดชา ปากเสีย
อ้าว
ถ้าเขาชอบฉัน เขาต้องบอกฉันแล้วสิ แต่เขาไม่ชอบฉัน เขาชอบเก็บความรู้สึกไว้ ไปเถอะ
ใช่ไงเขาอาจจะชอบพี่ก็ได้
บ้าบอ บ้าหรือเปล่า
เนี่ยเขินนะเนี่ย
อ้าว นั่นไม่ตามมาเลยแฮะ เดชารอเขาก่อน เดี๋ยวเขาก็หลงทาง ไอ้หนูนี่หลงทางอีกแล้ว
เขาจมูกดีไม่ใช่เออ
แล้วทำไมเขาต้องกด เขามักจะดมกลิ่นใครเหรอ
กินขี้
อ๋อ ดมขี้ ฮะ เอามาแล้วนี่
teleport
What อะไรของเขาเนี่ย
ไปเลยไปหมู่บ้านใหม่
ไป สมัครเป็นนักผจญภัยกันเถอะ